ฮัลโหลทุกคน Good morning.
อยากกินอาหารทะเล
Good morning.
อาหารทะเล
อาหารทะเล อาหารทะเล
อาหารทะเล
ไปยัง
มันสั่ง
ฮะ
พี่ชายบอกว่ามันตอนเที่ยงไม่มีอาหาร
อาหารอะไรอ่ะ
กินอะไรอยู่ตรงเบียร์นะข้างบนนะ
แล้วแต่พี่เลย แล้วแต่สะดวก
ไปดูก่อนก็ได้ไปดูก่อนก็ได้
อ่ะ ชุบ
อ๋อนี่ไง
เท่าไหร่แพงไหม
สตูเดน219
ไม่แพงนะ อยู่ใน100 200ก็ไม่แพงหรอก
หิว แค่นั้น หิวข้าวก็กินข้าว จึ๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เอา
อ้าว
เอา
อู้
ยังบ้าจริง ดึกและซ่อง
อะไรวะเนี่ย
เหมือนจริง
อะไรวะเนี่ย
อะไร
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมีคนอยู่ในนั้นปะเนี่ย
ถ่ายยาวๆไปเลย
ถ่ายหาถ่ายถามให้เขาดู
ไม่ใช่เขามีที่ให้กลับนี่พี่ก็กดอย่างนี้
ไม่ได้แอบถ่าย
เขามีที่ให้กลับ
นี่
เขามี
เขารู้หมดว่าแอบถ่ายดีอะไร
วันนี้ไปไหนกันพี่ เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ไงวะ
เฮ้ย
มันกันสั่นเนอะ
ใช่การสั่น เอาอะไรก็
ไม่ดียังวะ
ไม่ได้ดึกและซ่อง
โอ้
ใช่คุย
ให้คุยก็ไม่ได้เล่นกัน พี่ก็แขนพี่ไปหูนี่แล้วพี่ก็หันมาตามผม
หึ
แขนพี่ขึ้นไปผมใช่ไหมแล้วพี่ก็สลับมุมกล้องมาฝั่งนี้กดดูของนั่นน่ะ เออนั่นแหละ
เฮ้ยกล้องมันไม่เห็นหัว
โอ้ย เอา
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เราจะมาล่าท้าผีนะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองร้าง อูเหมียว ที่ไม่มีคน พลุกพล่านหรือว่าไม่มีคนอยู่ในเมืองนี้เลยนะครับทุกคน เป็นเมืองที่ ดังเรื่อง ผีเฮี้ยนผีหลอน แถวนี้ไม่มีคนเดินเลยนะครับ
ถ่ายบล็อกนะทุกคนไม่ใช่เกี่ยวกับผี
อันนี้
แต่ว่า
อันนี้คือฝูงผีใช่ไหมไม่ใช่คนใช่ไหมที่เดินยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
ผีครับ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางเมืองคนเดียวเลยนะครับ เมืองร้าง น่ากลัวมากครับทุกคน
พี่ก็ยื่นไกลๆมันจะได้เห็นทั้งหลังที่พี่อยากทำอะ
เห็นไหมครับ ไม่มีคนเลย
เดินอยู่คนเดียวเลย แต่มีเสียงคนแทรกก็
ผมกลัวมากครับทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอา กี่คนสี่ใช่ปะ
ผมกลัวโดนผีหลอกมาก อันนี้เป็น ร้านไอศกรีมผีเฮี้ยนนะครับ
ไปสาม
ร้านนี้ ถูกปิดเมื่อ 2118 เนื่องจากสถานการณ์โควิด
แม่งให้ใส่อาหารอย่างเงี้ยโอ้
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
ไม่สามารถ
แล้วมันสามารถสัญจรได้แต่มีมอไซค์ขี่อะ
มันเลยข้างผมเนี่ยแล้วก็ส่งมา
ขี่
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
เรื่องไม่สามารถ
เคยเห็นรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
ตอนนี้เราเข้ามาในตึกแล้วนะครับ ตึกร้าง
ร้าน
ไม่มีคนอยู่ในนี้เลยนะ
ไงต่อ
ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดหนึ่งนะครับทุกคน คลิปนี้ไม่มีผี ตอนนี้ กำลังขึ้นบันไดเลื่อนที่ ร้างและใช้งานไม่ได้
งานไม่ได้แต่ว่า มันลอยวะ
ไม่
อันนี้ลอยขึ้นมาเองวะ
เดินอยู่ นี่ครับ ร้าน ที่เคยเป็นร้านคาเฟ่เอสเปรสโซ่เฮาส์ อันนี้ร้านบุฟเฟ่ ถ้าทุกคนเห็นอะไรทุกคนบอกผมด้วยนะครับ อันนี้ กินไหมร้านนี้ดูก่อน
ดูผมหน้าคนตักอาหารเยอะ
กินนิดเดียวครับ วอร์มมา ไม่มีตะเกียบอ่ะ
อะไรเยอะไหม แล้วดูผมตัก <laughs> เดี๋ยวคนกันกินก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่
ตึกเดียวกันเนี่ย แต่เขาก็ต้องแยกชายหญิงอยู่ดี
สวัสดีครับชาว YouTube ทุกคน
เดี๋ยวผมสวัสดี สวัสดีลกอะไรก็ได้ว่าไป Good morning
นี่นะครับเจ้าของกล้องอยู่นี่อ๋อ <laughs> โดนยึดกล้องบาย ณัฐพร และ นักกินซูชิประจำเดือนสิงหาคม
สลามอะลัยกุม
มาแล้วมาเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็กิน อาหารเสร็จเป็นเรียบร้อย
อิ่มนิดหน่อย
<laughs> อิ่มนิดหน่อย คนนี้อิ่มไหมคนนี้อิ่มปะ เอามา คนนี้อิ่มไหม
แทบอ้วก
แค่โชว์ กินไอติมต่อครับผม เชื่อ
สวัสดีครับ เรากำลังจะพา ทุกคนไปที่ ร้าน ชานม
พี่ พี่แพนโรงเรียนผมอยู่ข้างบนอะตึกเนี่ยครับปะ
โรงเรียนอะไรอ่ะ
NTE เนี่ยตึกเนี่ยข้างบนอะ
ให้ดูบรรยากาศในเมืองนะครับ วันนี้อึมครึมมากนะครับฝนตก
กดสองทีโฟกัส
ฮะ
กดสองทีโฟกัส
เด
อยากไปดูโรงหนังว่ะ
ไปป่ะ
ไปดูไหม
จนเนี่ย
อยากรู้ว่ามีอะไรให้ซื้อเปล่าวะ มันมีไหม
ฮะ
เดี๋ยวอินหอ
มีพวกถังป๊อปคอร์นอย่างนี้เลยไหม
เดี๋ยวหออินเดี๋ยวจะคน
เราจะเข้าไปดูหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะว่ามันมีอะไรบ้างข้างในนั้นฮะ
พี่คันโกชิกะ พี่คันโกชิกะ
โว้โห
คันโกชิกะ
และ แค่นี้ก่อน
พี่จะรอซื้อผักก่อนเพราะจะซื้อไปให้พ่อกับแม่พี่ด้วย
ชาร์จก่อน แล้ว
อ่าผม
พาไปดู ร้าน ชานมอยู่ข้างหน้านี่เรา
โอป้า
โอป้า
จะอยู่นี่นะครับ ขออภัยถ้าติดหน้า
มันเพิ่งเปิดได้3 เดือนเอง
ผู้ที่เดินผ่านเข้ามา
อะไรนะพี่
แล้วเราจะไปดู
มันเพิ่งเปิดได้ 3 เดือนเองอยู่เนี่ย
เมนูชานมกันนะครับ
3 เดือน
มันเพิ่งเปิด
ไม่รู้
นี่เราถึงร้านแล้ว
ใครมันร้องทำไมวะ
ใครมันลงมา อุ้ย
มีหลากหลายเมนูให้เลือกโอ้ย เหมือนคนไทยเลย
ไหน
มันจะมีคนไหน
ได้กลับมาที่เราอีกแล้ว
ได้ เอาละตอนนี้เราก็อยู่ในร้านชากัน อืม อืม
ตอนนี้นะครับ เรากำลังนั่งรอ ชาเขียวของเราอยู่ และสองคนนี้เนี่ย ผู้ ที่มาแต่ก็ไม่ได้สั่ง เพราะ
ถูกแล้ว
อิ่ม
อิ่มหนำสำราญ โอเคนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะไปโรงหนังกัน พา คุณพี่แพนไปดู
ช็อตใส่ฟิลเตอร์แล้วหันไปหาหน้าพี่แพนแม่งฟิลเตอร์ติดหน้าพี่แพน
โอ้ย
ยังเด้อ
โรงหนังอยู่ข้างล่างนี่
เลยเอาไม่แบ่ง
อะไร
อีกคนก็ถ่ายคลิปอีกคนก็ไลฟ์
มันมีทางเข้าอีกฝั่งอะผมไม่แน่ใจว่าทางนี้ทางออกหรือว่าทางเข้านะ
อะไรวะ มันมีฝั่งด้วยเหรอ
มีสอง ฮะ
มีฝั่งด้วยเหรอ
มี ก็น้องอู้น้องผมมาบ่อยจะตาย มากับเพื่อนอะ
ความติดใจ ไข่มุกหลุดปาก
ถ้าสำลักนะ
น้อยจะแซวเลยไข่มุกหลุดปากโหเธอนี่แซวไม่ได้เลยนะ
นี่ไงโรงหนัง
กมลชนก
แด้บิโอ เว้ย
ตรงนี้ทางเข้าทางออกวะ
ทางออก
นี่ไงอยากดูหนังเรื่องนี้
อะไร Tom and Jerry อ่ะดูด้วยเหรอ
เนี่ย
ก็ Inside Out ไง
นี่ อ๋อ
Inside Out ไม่เห็น
วันที่เท่าไหร่
อารมณ์หวาดระแวง
มินเนี่ยน
อารมณ์ว้าวุ่น ฉันว้าวุ่น
ฉันว่า
แต่มันจะเป็นภาษาสวีเดน
ก็ดีอ่ะ
นี่อย่างนี้
ไหนจะเข้าไปดูข้างในเข้าไปดูเดี๋ยวไหนทางออกไหนทางเข้า
เดี๋ยวดิ
น่ากลัว
แป๊บนึง
นี่ไงมันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนั้นน่ะ
ลองดู
ไม่อะไหนไหนเซ็นเซอร์ไหน
มันไม่เปิด ในเซนเซอร์
โอ้แม่งตัวกันนะเลย
น่ะข้างบนอ่ะ
มันเข้าไม่ได้
นี่ไงมันยังไม่ถึงเวลาเปิดอีกชั่วโมงนึง
เออนี่ว่าบ่าย 2อะ
มันไม่มันต้องดูว่าหนังอันเนี้ยฉายวันไหน
มันมีฉายทุกวันไม่ใช่หนังพวกเนี้ย
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
อืม
ดูคนบ้าเนี่ย
ก็ว่า
ว่าเป็น <laughs> ดูคนบ้า
อืม
เอาเข้าไปได้เล่นในมือปะ
เธอก็พูดมาสิ
ไป
นี่ป๊อปคอร์น99 บาทโคคาลาก้า
เธอพิมพ์มา
แสง ของ
Among Us
Among Us
เท่าไหร่วะเนี่ย
เท่ปะ
ไม่เห็นมีราคา
ถ้าใส่แล้วขามจะออกมา
อืม มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะข้างในอะ
อย่างเธอต้องอันนี้ เยสเทเหรอ
อย่ามองผมเลยครับ
อย่ามองผมเลยครับ
เอาผิดอันอีก
ก็จะเอาไว้อย่างนั้นน่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ชีวิต
ถูก
รู้สึกว่าคนเกิดมา แล้วเราจะลองใส่ทำไมวะในเมื่อเราก็ไม่ซื้อ
ใส่ได้ไง
ทำไปทำไม
อย่าด่าผมเลยนะครับเจ้าของร้าน
อิ่ม
You whip up my appetite. Don't leave me here.